มาทำความเข้าใจกับเลื่อยครับ หลักๆอ่ะเลื่อยมันมีสองแบบ มันมีแบบดึงกับแบบดัน อย่างเงี้ยที่ป่านถืออยู่นี่นะครับ เป็นแบบดึงหรือเรียกว่าพูซอ บางทีก็เรียกว่าเลื่อยญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นแบบช่างที่เป็นเลื่อยทรงสามเหลี่ยม เคยเห็นใช่ไหม มันจะเป็นแบบดัน อ่าฮะ ซึ่งการตัดของมันอ่ะ มันก็จะออกแรงคนละแบบนะครับ ก็แน่นอนตามชื่อแหละ เวลาเลื่อยดึงอ่ะ ตอนดึงมันจะตัด ถ้าเป็นเลื่อยดัน มันจะตัดตอนดัน ให้เราสังเกตที่ใบเลื่อยก็ได้ ถ้าฉากมันอยู่แบบที่ป่านถือเนี่ยนะครับ แปลว่ามันจะตัดตอนดึง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นตอนตอนไอองศาเนี้ย เวลาตอนมันดันอ่ะ มันจะลื่นไป มันจะลื่น เพื่อให้เราดึงกลับได้ แล้วมันจะตัด แต่ถ้าเป็นแบบดันอ่ะ มันก็จะสลับฝั่ง ไอ้ด้านนี้มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม เวลาดันอ่ะ มันก็จะตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นเลื่อยที่มีสองฝั่งแบบนี้นะ มันจะมีฟันละเอียดกับฟันหยาบนะครับ ฟันละเอียดเนี่ยเอาไว้ตัดตามทางมา เอ้ย ตัดขวางทางไม้ อย่างนี้ นี่คือขวางทางไม้นะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นฟันหยาบเนี่ย เอาไว้ตัดตามทางไม้ เป็นต้นอย่างนี้ก็ได้ จากหัวไม้ก็ได้นะครับ เออ มันใช้งานคนละแบบ ไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นด้านที่หยาบแล้วไปตัด ไม่ต้องการความละเอียดเลยไปตัดอย่างนี้ ไม่ใช่เออแต่ว่าหลักหลักการที่สำคัญจริงๆอ่ะ คือไม่ว่าจะเลื่อยแบบไหนอะนะ มันจะต้องเลื่อยแบบเลื่อย <laughs> ก็ตามชื่อเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราออกไปออกแรงอ่ะ มันจะทำงานได้ไม่ดี เหตุผลมันเป็นเพราะว่าแบบนี้มี insert ภาพ แบบเบอร์หนึ่งอ่ะ คือแบบที่ถูกต้อง คือให้ไม่ต้องออกแรงกด แล้วก็ไม่ต้องออกแรงดึงอะไรมาก ให้มันแบบผิวๆไปกับบนไม้ นึกออกปะเออ การที่มันผิวๆไปกับบนไม้อ่ะ ปลายแต่ละฟันของเลื่อยอ่ะ มันจะได้ทำหน้าที่ขูดไม้ออก เออ แต่ถ้าเป็นเราออกแรงเมื่อไหร่นะ ฟันเลื่อยอ่ะ มันจะไปจิกลงไปในเนื้อไม้ เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นการดึงไปดึงมาของเลื่อยอ่ะ มันก็เลยจะติดขัดมากกว่า และปลายของเลื่อยจริงๆอ่ะ มันจะไม่ได้ทำงาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมออกแรงน้อยกว่า จึงตัดได้ดีกว่านะครับ งั้นก็ทริคอย่างทริคหลักๆเลยอ่ะคือ ต้องรู้ก่อนว่าเลื่อยของเราเป็นเลื่อยดึงหรือเลื่อยดัน แล้วก็ให้ผ่อนคลายเวลาทำ แล้วก็ลากยาวๆให้ฟันมันได้เก็บกินไม้ได้เยอะๆนะครับ